KS พวกกู KS เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
แกเล่น training เหรอไม่ว่าแกตัวฟรีอะ <coughs> เมื่อวานเนี่ยครับ
คนไหนอ่ะ
หัวเขียวอ่ะ
ใช่หรือเปล่าลองถามดู
ไปทางดีไปทางดี
เขาชื่ออะไรนะลืมว่ะ
ไม่ทราบเลยอันนี้
เอ้า
เหมือนพ่อไอพิมพ์เลยอ่ะพี่ไปทางดี
พ่อไอพิมพ์
หัวเขียวหน้าขาวอะเหมือนพ่อไอพิมพ์เลย
พี่ตุงพี่ตุงเขาเรียกพี่ตุง
เขาเรียกพี่อะ
พ่อพี่พิมพ์พ่อพี่พิมพ์เขาเรียกเนี่ย
เออพ่อพี่
คุยกับเขาหน่อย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 ผู้หญิงครับผู้หญิง
ทำไมป๊าป๊าน้องพิมพ์ดูเปลี่ยนไปอ่ะ
เป็นผู้หญิงค่ะ ไปดีกว่าค่ะ ไปดีกว่าค่ะ ไป ยืนมา
เพื่อนลูกเหรอวะ เพื่อนลูกเหรอวะเพื่อนลูกเหรอ
เป็นอะไรอ่ะ
เพื่อนลูกเหรอวะเพื่อนลูกเหรอไอ้เหี้ยเพื่อนลูก เพื่อนลูก ไหนอะ เพื่อนลูกไอ้เหี้ย
ตมเหรอ
เอาไปแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย เมื่อกี้เป็นเพื่อนลูกน้องพิมพ์เหรอครับหรืออะไรนะครับเมื่อกี้
ใช่ครับใช่
ค่ะใช่
เอ้ยเดี๋ยวเอาแกมาคุยนะครับน้องพิมพ์อยู่ไหมครับน้องพิมพ์
น้องพิมพ์ไม่อยู่อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง กูรั่วอะไรเหี้ยเพื่อนลูก เพื่อนลูกไอ้เหี้ย พอขึ้นมาพอ
ร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้า
กูรั่วเลยเพื่อนลูกไอ้เหี้ยเอ้ย กูรั่วเลยเพื่อนลูก เพื่อนลูกเฉยเลย
ผมก็ตกใจ
นี่ว่าเขาจำคนผิด เพื่อนลูก
ชายพี่ชาย มีอาหารขายไหมพี่
นี่กับเนี่ยจีบคนนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ให้เลย
ไม่เป็นโอ้โห โอเคครับโอเคครับพี่ชายขายบนหนุ่ม
อ่ะกอดนั่นสักทีหนึงไป
ผมจะโดนเขาทืบไหมเนี่ยพี่
เนี่ยเขาเป็นผู้หญิงน่ารัก
ถ้าไม่กอดก็โดน
เร็วพี่
เรียกอะไร เราเลขอะไรเนี่ยเราเลขอะไร
1998ครับพี่1998ครับ
โอเค
ครับพี่เท่าไหร่ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอเคครับผมครับ
เฮ้ยอายุเท่าไหร่เนี่ยเรา
สี่ครับ
อุ้ยเพื่อนกัน
เฮ้ย
โอเคครับ
เฮ้ยสนใจเป็นแบบเราเปล่า
ไม่เป็นไรดีกว่าครับ
เฮ้ยเสียงเด็กกันนะ อันนี้พ่อน้องพิมพ์หรือเปล่าครับ
มาค่ะมาค่ะ
พ่อ
ทำไมพวกพี่เป็นงี้กันนะครับพี่
โอ๊ย
ทำไมพวกพี่
นี่พ่อน้องพิมพ์ใช่ไหมครับอันนี้ใช่พ่อน้องพิมพ์ไหมนี่
ใช่ค่ะใช่
อะไรครับผิดหรือเปล่าคะ จะผิดหรือเปล่าคะ
ผิดเหรอคะ
จะมีคนค่ะจะมีคนค่ะ
ขอบคุณครับพี่เกม
หรือว่าถูกแล้วนะ
ใช่หนูว่า
น้องพิมพ์อยู่ไหมครับน้องพิมพ์
อยู่ค่ะ
ขอบคุณครับพี่เกมขอบคุณครับ
อีกคนค่ะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวลองโทรหาน้องพิมพ์ดูนะ
เอาไปไหนเอาไปไหนอ่ะ
มีคนค่ะไม่มี
เอาทำไมน้องพ่อน้องพิมพ์เป็นไรนี่พ่อน้องพิมพ์เลย
ไป
เอาก็เพื่อนลูกเพื่อนลูกเป็นไรนี่เอาไม่ friendly เลย ไม่ friendly เลยอ่ะ ว่าแชทอยากฟังจัดดูทรงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เนี่ย
ทำไมเราต้องเน้นเขาว่าพ่อน้องพิมพ์
ก็พ่อน้องพิมพ์ไง พี่คะพ่อน้องพิมพ์ไปไหนเหรอ
แบบไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวรอ น่าจะมา
พ่อน้องพิมพ์อยู่
ฮัลโหล
พ่อน้องพิมพ์
พ่อน้องพิมพ์
มานี่มานี่เขาไปแล้วเขาไปแล้วกลับมากลับมา
ฮะ
กลับมากลับมา
น่าจะยังครับน่าจะยังผมว่าน่าจะยัง
เอาทำไมเป็นไรเนี่ย เป็นไรเนี่ย
ไปรับหน่อยสิครับมารับหน่อย
คือลูกอะไรเนี่ยคือไม่ friendly กับเพื่อนลงเพื่อนลูกอะไรเลยเหรอ
ป้ารับหนูหน่อยดีป้า รับหน่อยไหม
อ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ป้ารับหนูหน่อย
โอเค ไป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 
เดี๋ยวขับไปค่ะพ่อน้องพิมพ์ก็ได้ค่ะ
อ๋ออยู่หลังป้าย
โอเคค่ะ
กูว่าฟ็อกชอบจัดเลยนี่ดูทรงไอ้ฟ็อกเนี่ย พ่อ พ่อ
ล็อก
พ่อ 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 พ่อ
หนีลูกทำไมพ่อ
เพื่อนลูกเพื่อนลูก friendly น้อย แกเออ กูว่าแกไม่ค่อยทำตามผมบอกแล้ว
เพื่อนลูกเนี่ยเพื่อนลูกเพื่อนลูก
เดี๋ยวจำคนผิดอย่าใครจะมือผิด ป๊าป๊าไปเร็วป๊าป๊าไปเร็ว
น้องพิมพ์มายังครับน้องพิมพ์มายังครับ
น้องพิม
น้องพิมพ์ยังไม่มาเลยอะดิ
ทำไมอ่ะเพื่อนลูกเป็นไรเนี่ยพ่อก็แค่ออกมาออกงานนิดนิดหน่อยๆตอนกลางคืน
จำคนผิดค่ะจำคนผิด
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะก็ถ่ายเลยครับถ่ายเลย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 ครับถ่ายเลย
ถ่ายรูปส่งพิมพ์ไม่เลยเผื่อพิมพ์มา
ใช่ใช่
เออคิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยพี่ตุ๋ง ก็แค่พ่อก็ให้ออกงานนิดๆหน่อย
เปิดประตูอยู่นี่ เออ ไม่ใช่ค่ะจำคนผิดค่ะเนี่ยคนผิด
เฮ้ยบอสเราชวนเขาไปหาลุงนะครับบอส
ลุงจะได้เหรอ
อีได้ครับได้
จริงค่ะ จำคนผิดแบบสุดๆค่ะ
พี่ถุงถ่ายรูปก่อนสิ
ถ่ายทำไม ถ่ายทำไมคะเนี่ย
หันหน้าหน่อยครับอย่างเงี้ยหันหน้าหน่อย
พ่อน้องพิมพ์พ่อ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เป็น ผู้หญิงค่ะผู้หญิง
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
นะครับขอขึ้นหน่อยค่ะขึ้นหน่อยค่ะ ขึ้นหน่อย
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมเอาไว้ให้น้องพิมพ์ดู
อยาก ถ่ายรูปด้วยอ่ะนะป๊าป๊าน้องพิมพ์
พี่ถุงว่าให้เขาถ่ายไปพี่ถุง
มันเยอะ คนมันเยอะค่ะเนี่ยคนมันเยอะค่ะ
อันนี้พ่อน้องพิมพ์นะครับพ่อน้องพิมพ์
หันหน้ามาหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวข้างหลังก็พอละค่ะ
ออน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 พ่อน้องพิมพ์นะครับเดี๋ยวเผื่อให้แกถ่ายให้
ไม่ค่ะไม่ค่ะ เปิดประตูค่ะเนี่ย มันจะได้ไปค่ะเนี่ย
พี่พ่อน้องพิมพ์ไม่ยอมถ่ายรูปด้วย จะฟ้องน้องพิมพ์นะคะแบบนี้
เฮ้ยพี่ถุงถ่ายเถอะถ่ายเถอะถ่ายเถอะ
จำคน
เขาบอกว่าไม่ใช่ไงเดี๋ยวเขาจะไม่ได้ไม่ฟ้องเดี๋ยวนี่ไง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่เหมือนตรงไหนนะคะเนี่ย
หันหน้าหน่อยค่ะ
ค่ะ ไปเหมือนค่ะ ไปเหมือน
เดี๋ยวให้น้องพิมพ์ดูค่ะว่าใช่หรือเปล่า
เฮ้ยสมมติว่าเอาเซต้ากับอันนี้ไปยืนในพุ่มแล้วก็ให้สองคนนี้พากย์เสียงได้ไหมแบบแกล้งเป็นผู้หญิงแล้วก็ค่อยเฉลยลงโฟกได้ปะ
หันหน้ามาหากล้องพี่
เออได้ปะ
น่าจะเคยได้ยินแล้วค่ะ เมื่อก่อนพา
อ้าวเหรอเคยได้ยินเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
พี่ถุงหันหน้ามา
ไม่เคยได้ยินค่ะ
อ่ะพี่ถุงถ่ายรูปก่อนไปถ่ายรูปหนึ่งรูปก่อนไป
อ้าว
ค่ะ คือ จะคุณผิดนะคะเนี่ยเอาไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ ชื่อมูตี้ค่ะมูตี้ มูตี้ค่ะ
ออกงานครับออกงานออกงาน
ใช่ค่ะเป็นศัลยแพทย์ค่ะ
ลุกออกงานนี่เอง
ใช่ค่ะเป็นเด็กเอ็นค่ะ ไป ไปอายเขา ไป ไม่ขอเจอกันนะคะไปก่อนนะคะ
ขอไป ไปด้วยได้ไหมคะ
ไม่เจอกัน เจอกันดีกว่าค่ะบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเรียกน้องพิมพ์มานะครับ
เจอกันดีกว่า
ไม่ได้นะพี่ตุ๋งก็แบบว่าให้แบบว่าเขานอนในพุ่มแล้วก็ในยืนแล้วก็แกล้งแบบ แกล้งพากย์เสียงเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็เฉลยลุงโฟกอะไรเงี้ยได้ป่าวะ
เนี่ยบอสให้เขาไปได้ให้เขาไปได้
ก็ได้นะคะ เดี๋ยวลองดูไหมค่ะ
หนูว่าง
อ๋อเออเดี๋ยวแฟนแกงอนเดี๋ยวแฟนแกงอน
อ๋อ
โอเคครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะไว้เจอค่ะ
ไป ไปดูดิ
วันนี้วันพ่อไงวันคอนเทนต์วันพ่อ
ใช่พ่อ
ไม่เลย
ผมได้ชื่อพี่ถุงใหม่แล้ว
พ่อน้องพิมพ์คนละมา ฟอกชอบไหมอ่ะฟอกชอบไหมเมื่อกี้ฟอกชอบไหม
เอ้ย
ชอบไหม
ก็ขาวดีครับ
<laughs> มีปิดเสียงด้วย